สวัสดีค่ะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ กินน้ำกับชาชา วันนี้อันดาอยู่กับชาชานะคะ มาพบกับอันดาชาชา โอ้กินน้ำใหญ่เลย สับปะรดคนไปแล้วนู่นค่ะคะแนนที่เราได้นะคะ จากการขายผลไม้ตอนเย็นเนาะมีสับปะรดเยอะแยะเลยกองเบ้อเร่อ
มาเลยอ่ะ เยอะ
ใส่ไม่กินแล้วเอามาเทเล่น
มาแล้ว
เดี๋ยวออกไม่ได้เอามาเป่าใส่เราอีกอันดา
มา
เอากลัวน้ำ <laughs> กลัว กลัวน้ำ <laughs> เตรียมวิ่งหนีชาชา อันดานึกว่าชาชาจะอาบให้นะคะ ไม่เอา
เสียใจจ้ะไม่มีแดด
วันนี้แดดไม่แรงนะคะ อากาศครึ้มๆนะคะ วันนี้ไม่ได้อาบให้นะคะ น้องอันดา
ไม้กวาดด้านหลังปิดล็อกเลยนะ
มีอะไรแล้ววันนี้มีอะไรให้กิน
เดี๋ยวเอาผักบุ้งเมื่อกี้ยังกินเยอะอยู่
<laughs> นึก เงียบมากๆเลยภูเก็ตท่านใดสนใจมาเที่ยวภูเก็ตก็มาหาน้องอันดามันได้นะคะ
จะเอารองเท้าที่ไหนล่ะลอง
นี่นี่นี่อันนี้เป็นเนื้องอกด้วยนี่ ไม่ใช่แผลนะคะ เป็นเนื้องอกอันดา เสียหล่อหมดเลย เสียหล่อหมดเลยนี่ เขาเรียกอะไรขี้กระตอดขี้กระตอดเขาเรียกอะไรเนาะเนื้องอกบอกขี้กระตอด ไม่มีอะไรให้กินไม่ต้องจุ๊บ <laughs> ที่ตามมานี้จะจุ๊บนะคะ จะกินขนม ไม่มีแล้วเสียใจด้วยนะจ๊ะอันดา
<laughs>
อันดากับชาชาวันนี้เจอกันเพราะควานหนีแล้วให้ชาชาดูแทน
ไปหาของ
ไม่คุ้นเคยกันเลยสองคนนี้ มานับแน่
เดี๋ยวเอาอาหาร
อย่าลืมนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อร่อยอร่อยให้กินนะคะ
ช่องน้องอันดามันนะคะ
อร่อยดิเต้
ไม่มีอะไรไม่ต้องอ้อน โอ้ย ไม่มีอะไรให้กิน มือเปล่ามือเปล่าจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บ เนาะจะมาอ้อนกินนะคะวันนี้มีคนคุมแล้ว คนคุมไปหาพระพี่ซิโก้อยู่พ่อควาน อันนี้พ่อควานไปเอายาให้พายซิโก้อยู่ อันดาก็อยู่กับชาชาไปก่อน ถ่ายไม่ค่อยดีเลยกระป๊อดกระแป๊ก อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ
ตามเจอกิน ขี้ดิ
ถอยที่ ขี่เร็ว
ไปอยู่
ขาไปดี ขาไปดีก่อน ได้ย่ามาแล้ว
ครับสวยๆ ครับก่อนครับ ครับดีๆเสียง
ไม่เอาแล้วจะนอน
อ่าฮะ ไม่กินใช่ไหมรู้ไหมว่าฉันเอาอะไรมาให้กิน จะได้ตาสวยๆตอนกลางคืน <laughs> ตาจะได้หวานๆค่ะ เรามีหญ้าพร้อมผักบุ้ง ไหนเนี่ย อันดากินหรือเปล่ามัมดีๆลูกมามาดีๆอะไรอย่างนี้
ดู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 นางทำดู
ลุกขึ้นกิน เร็วๆ เห็นไหมยอดผักบุ้งมันเป็นอะไร มันจะได้
โอ้
โอ้ย
นอนสบาย
เวลาเล่นค่ะไม่ใช่เวลากินนะเนี่ย
นอนสบายเฉยเลย อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ นอนเฉยเลยอันดา ตูดใหญ่มากอะตูดใครเอ่ย
น้องพับขี้แล้วเหรอ
ตูดใครใหญ่ๆ เด็กเอ้ย เด็กน้อยเนาะ
น้องพับขี้ด้วยหรือเปล่า
บอกให้สวัสดีเขาก็นอนนะคะ ดู ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
ไปก่อนนะก่อนนะแป๊บเดียว